สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพาทุกท่านมาเบิ่งงานประดิษฐ์ประดอยงานฝีมือเฮ็ดให้พ่อใหญ่ครับเฮ็ดอ่าเพื่อมอบให้พ่อใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายเนาะนะครับนี่ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่น่าเพิ่นมาซอยครับอ่านี่นี่ครับนี่ครับผม อันนี้ก็น้าครับ อันนี้ก็แม่ใหญ่เนาะแม่เสียกับแม่ละนี่นี่ก็แม่เลยละนี่นี่ครับผมนี่ เพราะว่าคือใหญ่มาเอ่อน้ำเพิ่นใหญ่สุเฮียนครับใหญ่สุเฮียน เพราะว่าผมเป็นคนใหญ่สุเฮียนครับจักสิว่าจังใดเนาะไปเฮียนใด
ผมโตมาได้ทุกเฮียน
เออ ครับอืม <laughs> โอ้เนาะมันใส่ใส่ใส่คำผิดเนาะใส่ศัพท์ผิดต้องบอกว่า ผมไปเฮียนใดเพิ่นก็เลี้ยงกะเจียเอาจั่งซี้ซะเนาะ
ผมโตมาได้ทุกเฮียนที่เพิ่นเลี้ยงผมมา
ครับ ครับแม่นครับ แม่นครับ ก็คือ
ตะกี้นั่งน้ำทางทางก่อนเขาลูกเนาะ
อืม เออนี่ครับไปไปครับครับ <laughs> คันมาบ้านไปเฮียนใดก็บ่อดเนาะเว้าซื่อๆแบบ อืม นี่ครับ เออ นี่ครับ คือส่วนมากก็มีแต่พ่อแต่แม่แต่พี่แต่น้องนะครับ อืม อันนี้ก็หัวหน้าเพิ่นครับอ่าเป็นลูก
ป้อนหมดเลย
อืม ลูกเป็นหลาน นี่ครับ แต่ว่ากับกับแม่เรานั่นผมจะคุกคีหลายนะครับเมื่อคืนก็ไปนั่งเว้านำแม่ป้าอยู่ อืมเพิ่นมานอนเฝ้าลูกชายหลาเพิ่นสิมานอนเฝ้าหยังออกไปนอนแม่ยายเมียง อืม
มีเมี่ยงก็เอิ้นก็ได้
อืม ครับส่ำแม่ป้าใหญ่แล้วผู้นั้นก็เลย
ป้าก็ป้าลูกเอิ้นป้าลูกก็สิเอิ้น
ครับบ่อัน
ไว้ไข่ไว้เห็นสิ
ลูกเต้าเพิ่นน่ะเอิ้นปู่เอิ้นย่าอยู่อือครับ แต่ว่า
หลานไผ่ผู้นี้เด้อเด้อไทยสุพรรณ
ครับเพิ่นเพิ่นเอิ้นเองเพิ่นอยู่ครับ
พ่อกับแม่
ครับ แต่ว่าเพิ่น
คนบูจักเอิ้นเด้
ครับ เพิ่นบ่ได้มาบัดนี้ ติดเรียนบ่ได้มา
ผู้ฉลาดเขาสิเอิ้นปู่กับย่าเลยแม่นผู้ฉลาดผู้ฉลาดนี่
อืม ครับ
แต่ว่า
บ่เอิ้นเด้เอิ้นน้ำพอเลยเด้
ครับ อืม เป็นงาน อันนี้ที่พามาเบิ่งน้องชายคนเล็กของแม่ผมครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว ครับผม ครับ อันนี้ อันนี้น้องน้องคนเล็กคนสุดท้องของออก YouTube ครับผม อืม ของของแม่ครับ นี่ครับเจริญพรซุมื้อนี้เพิ่นสำบายครับเลี้ยงแตะไก่ <laughs> เลี้ยงแตะไก่ครับเลี้ยงแตะไก่อืม ครับ
ถือเก๊ก
นี่ครับก็
มอบดีเด่นให้
ก็มา
บ่แม่นยอดเยี่ยมนะคือดีเด่น แต่ที่นี่พอถ้าดีเด่นปั๊บ
อืม
มันสิมีโล่ทองคำ ที่ได้รับรางวัลจากจากทางการ
อันนี้เกียรติเกียรติประวัติของเราบ่
มีโล่มีหยังเพิ่นจะไปวัดวัดไปวัดบ่เลยส่วนส่วนที่เป็นโล่เป็นหยังที่ที่ว่าทองคำทองคำหยังน่ะ
แม่นบ่ครับ
หน่อยคือบาง
มันเป็นเหรียญเป็นโล่ซื่อๆบางคนว่าแหนบทองคำนี่
คือบาง
มันบ่แม่นแหนบทอง
เจ้าว่า
นี่ครับเป็นเกียรติประวัติของพ่อใหญ่ครับ หลายแฮง
ถ้าผ่านการอบรมธรรมดามันหลายก็จริงแต่
ปั้นเจ้าอยู่นะ
ครับ
ว่าถ้าดีเด่นนี่มันจะเป็นโล่
ครับผม
เป็นโล่แล้วก็เป็น
วพสม
คล้ายๆก็เป็น ป้ายเกียรติยศมาให้แล้วก็พร้อมทั้ง
อืม
เขาเบิ่งเขาเบิ่งช่วง
เหรียญทั้งหยัง
ซุมื้อนี้อยู่ไสอันอันโลเพิ่น
ส่วนหนึ่งเพิ่นเอาไปไปวัดไว้ไปมอบเป็น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตาจะตักอีกครับ
สาธารณะ
สมบัติของหมู่บ้านแล้ว
โอ
ถอยออกตัวนี้ใจจะไป้นั่งหมองอื่นเด้อ
ครับ
ตอนนี้เขา ตอนนี้ส่วนมากที่เป็นใบประกาศ
รางรางวัลเหรียญอหย่างทุกอย่างของกระทรวง
ทางอำเภอน่ะ
อืม
กระทรวงมหาดไทยได้ คนที่สองของโครงการเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ที่รับสรรเสริญนั่นคือ
บ่มันมัน
นี่เป็นเกียรติประวัติต่างๆของ
บ่รับเหรียญ
ของเพิ่นที่ได้รับจากทางการนะครับที่สมัยเพิ่นยังเป็น
ได้คือช่วงรับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
ที่สิมอบให้เป็น ผู้ใหญ่บ้านดีเด่นในช่วงในช่วงในช่วงรอบปีจังซี่นะ
อืม หลายแฮงครับหลายจน
สิบสิงหาเนาะตัวนี้
ประมาณนี้ล่ะประมาณนี้
เป็นสิบๆใบเลยนะครับ
ตามเก่า
น้อยคนที่สิ
พฤษภาคม
อ่า
คนคนละเดือนกับงานเนี่ย
ได้แบบนี้ได้โอ้สมัยก่อนมันเป็นเป็นกิ่งตั้งแต่พ.ศ. เท่าไหร่ครับนี่ บ่ได้ระบุพ.ศ. เนาะอาทิตย์เนาะ
ครับบ่ได้ไป
สมัยก่อนอำเภอกระนวนก็ ขึ้นเป็นกิ่งแต่ว่าน่าจะโดนแล้วครับผมเกิด มาผมก็รู้ว่าเป็นอำเภอแล้ว
สามสามนี่เป็นจริง
โอ้
ว่า
โอ้อัน
รู้
เปลี่ยนแล้ว
นี้เป็นกรรมการโรงเรียน
เอาปลาแดกมาให้
ครับ
เป็นกรรมการ
โอ้
ยายยายคุยกับยายแล้ว
ครับผม
ระยองอยากปลาแดก
ระยองอยากมาแดก
ตะกี้กินปลาแดกบ่เป็นมันนี้กินปลาแดกเป็นแล้ว
นี่ครับโอ้ <laughs>
โอ้ตะกี้
เดี๋ยวผม
กรรมการโรงเรียนนี่นายอำเภอเป็นผู้
ขอเบิ่งภาพนี้นี่ครับ ภาพนี้เดี๋ยวผมสิอ่าให้เบิ่งว่า
เป็นผู้เซ็น
กันกันท้ายแล้วส่งไปหานำเลยเด้อ
หลายๆคน ครับ
เออส่งโอนเขามา
อันนี้นี่แม่ใหญ่อยู่เฮียนพี่สาวเพิ่นครับแต่ว่าเสียไปแล้วนะครับ โอ้ไผเป็นไผเนาะนี่เบิ่งบ่ออกเลย
ไอ้ม่อน
เออนี่อ้าย ไอ้ม่นผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่ว่าหั่นครับ อันนี้ผู้ใดผู้นี้
ไอ้ไอ้ไอ้หยังก่อน ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ล
ฮะ
ไอ้เปิ้ล
แม่นบ่ครับ
เนี่ย
เอ๊ะ โอ เพิ่นเป็นรุ่นน้องเด้
นั่นแล้วรุ่นน้อง
น้อยๆนะเนาะแต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่หน้าซื่อเนาะ
อืม
อันนี้
อันนี้
พี่ชายอีกผู้หนึ่งครับอ้ายมน
อันนี้อันนี้ทวีน้องชายลา
นี่นี่ผู้นี้ก็เสียไปแล้วครับ
ชายลา
อ้ายผู้นี้ไปไสมาไสกับผมตลอดนี่ผู้นี้ เพิ่นเสียตอนได้จักปีขึ้นอาทิตย์สิบเท่าใดครับสิบแปดสิบเก้าเนาะ
อืมประมาณนี้
เพิ่นเสียไปตอนสิบแปดสิบเก้าปีครับนะครับแต่ว่าอันนี้พี่ชายใหญ่หมู่ครับ ผมเอิ้นเพิ่นน้าว่าเป็นอาจารย์สอน นะครับ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าเราสามารถจะได้เฮ็ดมีสไลด์เก่าๆเอาเอาหมู่นี้เข้าไปร่วมภาพเก่าๆช่วงหลังจากพิธี
ก็ อืม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรูปเอ่อสมัยเรา เอ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับรับราชการผู้ใหญ่บ้านยังหนุ่มเนาะเดี๋ยวขออนุญาตครับนี่ครับผม อ่านี่นี่คือพ่อใหญ่อยู่เฮียนครับนี่ก็ผู้นี้ นะครับภาพอาจจะเก่านะครับเป็นภาพตั้งแต่สมัย ถือว่าเก่าแก่มากแหละนะครับ ให้เบิ่งครับเกียรติประวัติเกียรติคุณของพ่อใหญ่นะครับ นี่ก็ ผู้เฒ่าหลายๆคนที่ ล่วงลับไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้วก็คือผู้นี้ครับผู้นี้เสียไปก็คือภรรยาของพ่อใหญ่อยู่เฮียนแม่ใหญ่ ผมใหญ่มาได้ย้อนข้าวต้มเล่านี่ครับ ผู้นี้เสียแล้วนะครับผมก็สิบอกให้เบิ่ง อ่าไล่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 มาเนาะเฉพาะเอาแต่ญาติผู้ใหญ่เฮาเนาะอยู่ในนี้เนาะ มีผู้นี้ เอ่ออยู่ไสอีกล่ะ อืมโอ้หลายแห้งสมัยตะกี้เนาะ ผู้นี้ก็เสียแล้วนะครับผู้นี้ก็เสียแล้วนี่พ่อใหญ่อยู่นี่ นี่พ่อใหญ่นี่เฮียนตรงข้ามกันครับเราก็เสียไปแล้วนะครับ หลวงปู่พรหมานี่ครับ ผู้กกผู้เข้าที่ผมบวชอยู่น้ำเพิ่นคือผู้นี้เพิ่นก็ เสียไปแล้วนะครับมรณะไปแล้ว แม่ใหญ่เหรียญอยู่ไสคือบ่เห็นแม่ใหญ่เหรียญ อาทิตย์เห็นบ่ สมัยตะกี้ก็เพิ่นจำศีลหลายเนาะแม่ขาวเนาะอันแม่ใหญ่เสนเรายังอยู่บ่
ยังยังอยู่
บ่โอ้แต่เราเราไปไสมาไสยากแม่นบ่ครับ
อืม อืม
อืมอันนี้ย่าครับย่าผมอันนี้ก็เสียไปแล้วครับ เสียไปได้ห้าหกปีแล้ว อันนี้แม่ใหญ่บุญเด้เนาะแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
บ่เห็นหน้าเราจักเทื่อ
อืมบ่สบายกัน
ครับผู้นี้ก็เสียไปแล้ว เฮียน อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
อืม บ่บ่เห็น
หลายๆคนครับ แต่ว่า
ไม่เรียนบ่เห็น
แต่ว่าบ่เห็นแม่ใหญ่เหรียญครับปกติเพิ่นบ่เคยขาดอะนะ
อืม
เพิ่นบ่เคยขาดเพิ่นสิอยู่ตลอด อืม ก็สิมีอ่าอันนี้เป็นศาลาอยู่วัด
ครับอันนี้ลูกผมจะเก่าๆคนนะครับ
ศาลาเก่า ครับรูปเก่าๆอันนี้ผมก็อยากถ่ายไว้เพื่อ เพื่อให้เป็นที่ระลึก เป็นภาพความทรงจำดีๆ
ก็อั่นก็มีถ่ายเครื่องถ่ายเอกสารใหม่ๆ
นี่ครับผู้นี้ เป็นคนที่ดูแลลูกหลานมาผมจะบอกนะครับ นี่คือแม่ใหญ่เฒ่าเลย เสียไปแล้วได้ ถึงสิบไปครับ
สิบแล้วสิบอ่าสิบ
สิบเนาะ นี่ผู้นี้เสียไปแล้วได้ประมาณสิบถึงสิบกว่าปีครับ อันนี้ผู้ผู้นี้ก็คือนี่แหละครับ ผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละ <laughs> เป็น นี่คือ กินนอน กินนอนบ่มีข้าวบ่มีน้ำ กายไปกายมา สิบ่รอดพ้นสายตาเราเลยครับ คือเราสิ ไล่ไปกินข้าวคันบ่ทันกินข้าวเราสิบังคับให้กิน บ่กินบ่ได้ต้องกินให้เราเห็นครับ เพราะว่ากระติบข้าวเราสิตั้งไว้ข้างโตเราตลอดนะครับต้องกินให้เราเห็นคันบ่กินให้เราเห็นเราสิร้ายสิด่านี่ครับคิดฮอด คิดฮอดเวลาอ่าเห็นภาพเก่าๆของผู้ที่เคยมีบุญคุณกับเราก็ อดคิดถึงบ่ได้นะครับก็ถ่ายไว้ให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำแล้วก็ผมก็สิได้เก็บ เป็นข้อมูลคลิปวิดีโอไว้เพราะว่าคุมื้อนี้มันสามารถ เก็บรักษาไว้ได้โดนเนาะ ก็ เฮาก็ได้มาเปิดย้อนหลังเบิ่งก็ได้ครับแต่ว่าผมพยายามค้นหาคลิปที่ผมถ่ายตาผมไว้ผมยังหาบ่ทันพ้ออยู่ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งหลายๆภาพอันนี้หน้าเรา ถ่ายเอกสารซีล็อกไว้สมัยก่อนเป็นซีล็อกขาวดำจะบ่มีจะบ่มีเอกสารสีเนาะครับอืมอืม นี่ครับ อ่าให้เบิ่งกัน นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมครับผม นะครับ อ่ามากินข้าวกินน้ำนำกันครับนี่ครับ อ่าร่วมรับประทานอาหารนำกัน ผู้บ่ทันกินข้าวก็กินเนาะ นี่ <laughs> บ่โอ้ยคำใหญ่เขาว่าแซ่บเด้อครับ แฮงกินคำใหญ่แฮงแซ่บนะครับ อ่ะ มีแต่พ่อตาแม่ตาพี่ตาน้องตาน้า นำกันอันนี้ก็น้องซ้ำน้องชายอีกผู้หนึ่งครับ นี่ คอยดูแลในงานในการนะครับพ่อใหญ่หวัดดีครับ อืมครับผมกินข้าวแล้วบ่ครับ บ่เอาเอากินข้าวเด้อกินข้าว นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มาผู้เดียว